Cafe Pet Freindly บรรยากาศดีในย่านเพชรบุรีครับทุกคน เนื่องจากผมต้องพาม่อนไปเที่ยวหัวหินก็เลยแวะร้านนี้ก่อนนะครับ มีที่จอดรถอยู่ใจกลางเมืองเพชรเลยนี่น้องๆเข้าห้องแอร์ได้นะจ๊ะ บรรยากาศร้านตกแต่งดีมาก ดูจาก Google Map มาโอ้พอมาจริงไม่ผิดหวังนะ มีมุมถ่ายรูปให้นะครับ ตกแต่งร้าน mood ดีถ่ายรูปนี่ดูม่อนดินี่ม่อนชอบนะนี่ม่อนเขามาผมว่าที่นี่ออกแบบหลังคามาดีนะ มีไฟมีอะไร mood มันดูโปร่งนะ มีขนมหวานกาแฟต่างๆ ขายนะครับผมมีเมนู signature ของเขาด้วยนะ ชื่อร้าน Brother Sister กาแฟมาเสิร์ฟแล้วครับผมนี่ผมสั่งเค้กมาด้วยนะเค้กองุ่นไส้มัสแคทนะครับกาแฟรสชาติกลางๆนะบางอันอร่อยบางอันก็กลางๆนะนี่ผมบอกตามตรงนะครับทุกคนม่อนชอบมากอันนี้เหมือนให้น้องหมามาพักระหว่างทางอันนี้คือผมชอบจริงนะเขาแบบโอเค น้องหมาเข้าได้ไม่มีปัญหาเลย นี่บรรยากาศดีมี outdoor zone ด้วยทุกคนนี่อย่างน้อยก็ให้หมามาปลดปล่อยพลังระหว่างทาง ได้พักผ่อนใครมาเพชรบุรีก็ลองแวะมาดูกันนะครับ